เก้าโมงกว่านะ กล่าวว่าจะอยู่ในสวนยางเลยวันนี้มา โยดน้ำมักยาง ตัวเจ้าว่าจะ ที่ร้อนหน่อย สวัสดีจ้าทุกคน เจ้านี่ยังอยู่ในสวนยางเลยนะมันจะเจ้ามากเลยใช่เลยทุกคนเกตีสิบเลย หมดแดง มีแม่ปีกับโรยจ้ะ นอนเลยทุกคนเลย อันนี้ไม่ดี ยกจักหน่อยยกจัก นี่ตำตาเลย ย่อยเลยตอนนี้ย่อยด้วยตรงนี้ ยังย้อยอยู่ยังย้อยอยู่ ดี ยอดสิทธิ์ นิดนะ ปิดให้เขาอยู่กันดีเลยนิด อ่า จ้าหยดน้ำหมัก อีกตัดเราก็เก็บยึดไว้สักวันก็เก็บได้แต่ว่า ตัดต่อเนืองตัดต่อเนืองก็เลยต้องโยดน้ำมักสักนิดนึงให้มันนิดนะ ปิดให้เขาอยู่กันดีเลยนิด อ่า จ้าหยดน้ำมัก นอนเลยทุกคนเลย อันนี้ไม่ดี ยกจักหน่อยยกจักนิดนะ ปิดให้เขาอยู่กันดีเลยนิด อ่า จ้าหยดน้ำหมัก อีกตัดเราก็เก็บยึดไว้สักวันก็เก็บได้แต่ว่า ตัดต่อเนืองตัดต่อเนืองก็เลยต้องโยดน้ำมักสักนิดนึงให้มันเข้าโมงกว่านะ กล่าวว่าจะอยู่ในสวนยางเลยวันนี้มา โยดน้ำมักยาง ตัวเจ้าว่าจะ สวัสดีจ้าทุกคน เจ้านี่ยังอยู่ในสวนยางเลยนะมันจะเจ้ามากเลยใช่เลยทุกคนเกตีสิบเลยกันทุกคนวะนี่ เดี๋ยวให้ดู ยางบานโรนี่หยดน้ำมักหยดน้ำมัก นี่ตำตาเลย ย่อยเลยตอนนี้ย่อยด้วยตรงนี้ ยังย้อยอยู่ยังย้อยอยู่ ต้นเตรียมลมได้เวลาจัดการกับกิ่งเตรียมแล้วทุกคนตัวนี้ ทุกวันต้องลด ต้องลดตรงนี้นะ ต้องลดอ่ะ นี่ตำตาแล้ว ย่อยเลยตอนนี้ย่อยด้วยตรงนี้ ยังย้อยอยู่ยังย้อยอยู่แกล้งดีต่อเจ้าได้เก็บ นะ บ้านเราเราไม่นิยมยศดำกรดตั้งกันเลย เดี๋ยวป้ามาแล้วป้าเลื่อยมาแล้ว เดี๋ยวเปลวเลื่อยมาโกนจัดการกับกิ่งต้นเตรียมลมนี่โกนจ้า แกล้งดีต่อเจ้าได้เก็บ นะ บ้านเราเราไม่นิยมยศดำกรด นี่ตำตาแล้ว ย่อยเลยตอนนี้ย่อยด้วยตรงนี้ ยังย้อยอยู่ยังย้อยอยู่แกล้งดีต่อเจ้าได้เก็บ นะ บ้านเราเราไม่นิยมยศดำกรด นอนเลยทุกคนเออ นอนนอน อันนี้นอนไม่ดี หยดจักหน่อยหยดจักนิดนะ ปิดให้เขาอยู่ดีเลยนิด อ่า จ้าหยดน้ำมัน สวัสดีจ้าทุกคน เจ้านี่ยังอยู่ในสวนยางเลยนะมันจะเจ้ามากเลยใช่เลยทุกคนเกตีสิบเลยอักคันเจ้านี้ทุกคนเออไปตอนอื่นลาว สวัสดีจ้าทุกคน เจ้านี่ยังอยู่ในสวนยางเลยนะมันจะเจ้ามากเลยใช่เลยทุกคนเกตีสิบเลยกันทุกคนวะนี่ เดี๋ยวให้ดู ล้างบานโรนี่หยดมักหยดมัก นิดนะ ปิดให้เขาอยู่ดีเลยนิด อ่า จ้าหยดน้ำมันแต่ไม่รู้ทำ มันกบเจ็บมันกบเจ็บ แกล้งดีต่อเจ้าได้เก็บ นะ บ้านเราเราไม่นิยมยศดำกรด นี่ตำตาแล้ว ย่อยเลยตอนนี้ย่อยด้วยตรงนี้ ยังย้อยอยู่ยังย้อยอยู่ นอนแล้วทุกคนนอนแล้ว นอนแล้วจ้า แกล้งดีต่อเจ้าได้เก็บ นะ บ้านเราเราไม่นิยมยศดำกรด ที่นอนนอน นอนแล้วทุกคนนอนแล้ว นอนแล้วจ้า ดี ยอดสิทธิ์ อีกตัดเราก็เก็บยึดไว้สักวันก็เก็บได้แต่ว่า ตัดต่อเนืองตัดต่อเนืองก็เลยต้องโยดน้ำมักสักนิดนึงให้มัน ร้อนหน่อย นิดนะ ปิดให้เขาอยู่กันดีเลยนิด อ่า จ้าหยดน้ำมันเก็บได้ ต่อเช้าเก็บได้ ขึ้นกันเลย เดี๋ยวป้ามาแล้วป้าเลื่อยมาแล้ว เดี๋ยวเปลวเลื่อยมาโกนจัดการกับกิ่งต้นเตรียมลมนี่โกนจ้า ข้าวโมงกว่านะ กล่าวว่าเนี่ยอยู่ในสวนยางเลยวันนี้มา ยดน้ำมักยาง ตัวเจ้าว่าจะ แต่ไม่รู้ทำ มันกบเจ็บมันกบเจ็บ นอนเลยอาจจะตัวนี้ อันนี้ไม่ดี หยดจักหน่อย แต่ไม่รู้ทำ มันกบเจ็บมันกบเจ็บ ดี ยอดสิทธิ์ นั่นเอง ถึงกับปลิกมันถ้าเราเก็บได้ ต่อเช้าเก็บได้ ต้นเตรียมลมได้เวลาจัดการกับกิ่งเตรียมแล้วทุกคนตัวนี้ ทุกวันต้องลด ต้องลดตรงนี้นะ ต้องลด เราเก็บได้ ต่อเช้าเก็บได้ สวัสดีจ้าทุกคน เจ้านี่ยังอยู่ในสวนยางเลยนะมันจะเจ้ามากเลยใช่เลยทุกคนเกตีสิบเลยต้นเตรียมลมได้เวลาจัดการกับกิ่งเตรียมแล้วทุกคนตัวนี้ ทุกวันต้องลด ต้องลดตรงนี้นะ ต้องลด นี่ตำตาแล้ว โยยเลยตอนนี้โยยด้วยทุกคนเลย ยังโยยอยู่ยังโยยอยู่ สวัสดีจ้าทุกคน เจ้านี่ยังอยู่ในสวนยางเลยนะมันจะเจ้ามากเลยใช่เลยทุกคนเกตีสิบเลย ดี ยอดสิทธิ์ ดี ยอดเสร็จ กันทุกคนวะนี่ เดี๋ยวให้ดู ล้างบานโรนี่หยดมักหยดมัก หยดที่ร้อนหน่อย หมดแดง มีแม่ปีกับโรยจ้ะ นอนเลยอาจจะคนเออ นอนนอน อันนี้ไม่ดี หยดสักหน่อยหยดสักนิดนะ ปิดให้เขาอยู่กันดีเลยนิด อ่า จ้าหยดน้ำหมัก อีกตัดเราก็เก็บยึดไว้สักวันก็เก็บได้แต่ว่า ตัดต่อเนืองตัดต่อเนืองก็เลยต้องโยดน้ำ